นำหนังสติ๊กเนี่ยมารัดให้พอดีกับเส้นน้ำไข่นะคะ อันนี้ก็คือโอเคแล้ว และนำไข่เทใส่ชามปรุงเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เทน้ำสะอาดใส่ลงไปในถ้วยตวงที่เราตวงเอาไว้ แล้วก็ ให้ปริมาณน้ำเนี่ยเท่ากับไอ้ตรงหนังสติ๊กที่ปรุงรสง่ายๆด้วยซีอิ๊วขาวหรือซอสปรุงรสหรือผงปรุงอื่นๆ ได้หมดเลยนะคะเจ๊ปานปรุงง่ายๆแค่อย่างเดียว และเราก็ตีไข่ให้เข้าเนื้อกัน เราก็ตีจนกว่าน้ำไข่เนี่ยเขาเนียนแบบนี้นะคะ ในส่วนของฟองอากาศเราก็เอาช้อนเนี่ยแล้วตักน้ำไข่นะคะ ใส่ลงไปในถ้วยฟอยล์แบบนี้เลย ใช้ถ้วยฟอยล์แบบนี้สะดวกมากๆเลยค่ะ สามารถนำไปทานที่อื่นก็ได้ทำขายก็ได้นะคะ นำไข่ตุ๋นของเราตั้งซึ้งนึ่งเลยนะคะปิดฝาแล้วใช้เวลานึ่ง